เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยหลังใหญ่ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้4ห้องนอนเลยนะครับ หลังใหญ่มาก มี2ห้องน้ำไม่ใช่บ้านจัดสรรนะครับ ไม่แออัดไม่วุ่นวายนะครับ พื้นที่เหลือเยอะรอบบ้าน ใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังกระเบื้องด้านหน้าเงาวับมี ระเบียงด้านหน้าด้วย น้ำไฟสะดวกครับ มีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าครับ เลยเรือนจำมาแค่500เมตรเท่านั้นเองถึงตัวบ้านเลย ห้องโถงใหญ่มากนะครับ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีออฟฟิศให้ด้วยครับ มีห้องออฟฟิศให้1ห้องไว้นั่งทำงานก็ได้ ห้องน้ำตกแต่งอย่างดี ใช้วัสดุอย่างดี สวยๆครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ 1,650,000 บาท บ้านหลังใหญ่ๆ 4 ห้องนอน ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่หมู่บ้านมะลิวัลย์การ์เด้นนะครับ เลยสี่แยกบ้านหมอออกไปทางร้อยเอ็ด เลยเรือนจำไป500เมตร นะครับ ใกล้ มะลิวัลย์ตลาดมหาสารคามครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ